เข้าเรื่อง
ได้ เขาเรื่องว่า
โอเค
อ่ะแค่จะ
พี่
ที่ประ
ไป
แพทครับอย่าง
รายการร้องไห้
แล้วไหน
อ่ะ
เรื่องไหนอ่ะ
เรื่องเรื่องนี้ไง
เนี่ยต้องคุยกันก่อนนะเอาเรื่องไหนก่อนอ่ะเรื่องไหนก่อน
เอา เอาก็งงเอาเรื่องนี้ก่อนก็ได้
เหมือนว่าก่อน
ก่อนหน้านี้ประกาศหาแม่
ก่อนหน้านี้แบบ ที่บอกได้คุย
อ๋อ
เออเออได้
กันแล้ว
ได้คุยกันแล้วค่ะ
คุยกันหนึ่งแล้วเออ
ก็งงมากเหมือนกันคือพอคุยกับคุณแม่จริงๆอะนะคะแม่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของเราเยอะมากเท่าไหร่เลยคือแกบอกว่าพอเหมือนแกเลิกกับคุณพ่อไปก็ไปอยู่เมืองนอกเลยไป
อืม อืม อืม
อืม
เออ
มีครอบครัวใหม่มีสามีเป็นชาวต่างชาติค่ะแล้วก็มีลูกชายหนึ่งคนอ่อนกว่าแพทสองปีก็สามสิบแต่งงานมีลูกไปแล้วเหมือนกันเลย
เออ เออ เออ
แกก็เลยบอกว่าแกไม่ไม่รู้ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับแพทเท่าไหร่แล้วก็เพิ่งจะกลับมาอยู่เมืองไทยได้ไม่นาน
อืม อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่แถวแถวพัทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสามีซื้อคอนโดไว้ให้
เออ เออ
เราก็เลยบอกอ๋อแล้วแล้วแม่รู้หรือเปล่าว่าแบบหนูเป็นดารงดาราอะไรเงี้ยแกก็บอกว่ามารู้ช่วงหลังๆหลังๆ
เออ เออ อะไรวะ
ตอนที่มีเพื่อนมาบอก
อืม
แล้วก็ คุณแม่ตัดสินใจโทรกลับมาก็เพราะว่าเพื่อนเขานะบอกว่าเนี่ยลูกอ่ะอยากให้ติดต่อกลับไป
เออ
เออติดต่อกลับไปหาเขาหน่อยอะไรเงี้ยบอกเอ๊ะลูกใช่คนนี้หรือเปล่าหรืออะไรคือตอนแรกๆแกพยายาม
อืม
ลูกคือแกอาจจะไม่ได้เจอแพทนานอะไรเงี้ยแกก็บอกว่าแกก็ไปดูเอ๊ะเจอพิงกี้
อืม อืม
อืม
แกก็บอกไม่ใช่หน้าตาไม่ใช่คือในในความคิดของแกคือต้องเป็นแบบหน้าแขกแขกอ่ะคือใครหน้าแขกก็จะแบบใช่ลูกฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยจนเขามามั่นใจตรงที่พอคุณพ่อเปิดตัวเนี่ยแหละเขาบอกว่านี่แหละสามีเก่าฉันเพราะฉะนั้นคนนี้ใช่ลูกฉันแน่นอน
เออ เออ อืม อ๋อ เออ
แพทก็เลยบอกว่าอยากเจอแกบอกว่าอาจจะยังไม่ไม่สะดวกเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแพทบอกว่าถ้าถ้าสะดวกเมื่อไหร่หรือพร้อมเมื่อไหร่บอกแพทได้เลยแล้วก็ถ้าติดขัดอะไรหรืออยากจะแบบต้องการความช่วยเหลือตรงไหนก็ให้บอกได้เลยค่ะ
อืม อืม
ความรู้สึกพี่แพทตอนนั้นเป็นไงบ้างคะที่ได้คุยครั้งแรก
ช็อก คือคุณแม่เขาดันโทรเข้ามาเครื่องงานนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ผู้จัดการรับแล้วผู้จัดการก็ทำหน้าเหวอแบบ เขาบอกเขาเป็นแม่แก แพทก็บอกเฮ้ยใช่เหรอ
เออ
แล้วก็บอกฮัลโหลค่ะแพทค่ะนี่แม่นะ
อืม
ว่า เออจริงๆมีคนโทรแล้วบอกเป็นแม่เนี่ยเยอะมากหมายถึงว่าเขาเอ็นดูเราเหมือนลูกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออใช่ใช่
แล้วก็บอกแม่ไหนคะแม่แอลว่าแม่แอลนะเผอิญว่าเพื่อนแม่เขาให้เห็นเห็นหนูกับคุณพ่อไปออกรายการ
เออ อืม
และเห็นว่าหนูอยากคุยแม่ก็เลยโทรมาก็เลยได้ได้คุยกันก็เลยแบบเช็คก่อนแม่จำได้เปล่าพ่อชื่ออะไร อ่าอ่าอ่าคุณตาคุณยายชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แม่จำได้ไหมแม่เอ่อคลอดวันไหนอะไรยังไงโอ้ข้อมูลเป๊ะชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจว่ากลัวจะโดนหลอกเหมือนกัน
เราก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าเราก็เราก็ไม่รู้เราก็ไม่เคย เห็นหน้าแม่เราจริงๆจังๆว่าเอ๊ะตอนนี้เอ๊ะหน้าตาแกเป็นแบบไหนพ่อแพทเองก็ยังจำคลับคล้ายคลับคลาเพราะว่าเขาไม่ได้เจอกัน
อืม
โอ้กี่ปีอายุแพทอะสามสิบสองปีอะเต็มๆเลยอะ
เออเออ อืม
ถามแกแกก็คลับคล้ายคลับคาก็เป็นคนแบบเอ่อสูงประมาณแพทปากเหมือนแพทอะไรอย่างเงี้ยผิวก็สีนี้แต่มันก็กว้างมาก
อืม เออ
เราพอเราถามข้อมูลโอเคอันเนี้ยใช่ละ
อืม
แล้วแกก็น่ารักมากค่ะ
อืม
อันนี้นัดเจอกันหรือจะนัดเจอกัน
ก็รอคุณมาคุณแม่พร้อมเพราะว่าแพทก็บอกว่าเออแม่แม่แบบเหมือนแบบพร้อมไหมอยากอยาก
อยากเจออืม
เจอกันหรือยังคุณแม่เขาก็เหมือนแบบอยู่ไกลด้วยแล้วก็ยังไม่ค่อยสะดวกอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนว่าอาจจะต้องมีเดินทาง
อืม
ใช่ค่ะไปต่างประเทศ
อืม
แต่ก็โล่งอกแล้วเนาะว่าได้เจอกันสักที
อืม
สักทีสัก
สามสิบกว่าปี
แม่
ทีค่ะซึ่งแม่เขาเราก็เข้าใจคุณแม่คือเหมือนพอเลิกกับคุณพ่อไป เอ่อหลังจากนั้นสองปีก็อย่างที่บอกคุณแม่ก็ไม่ได้กลับมาแทบจะไม่ได้มาใช้ชีวิตที่ประเทศไทยเลย
อืม
เหมือนแกก็คงแบบอืม เป็นคงเลือกทางที่ดีให้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยแกก็คงแบบอยากอยากจริงๆใจลึกๆแกก็อยากอยากกลับมาดูเราแต่ด้วยที่เผอิญแกต้องไปใช้ชีวิตตามสามีอะค่ะ
อืมอืม อืม
ก็เลยทำให้ไม่ได้ติดต่อกันเลย
แต่ก็มีต่างฝ่ายต่างหาหากันตลอดนะครับ
ส่วนแพทอะแพทก็จะถามคุณพ่อตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าคือจริงๆอะคนที่น่าจะให้ข้อมูลเราได้เยอะสุดคือคุณแม่แต่คุณแม่ดันจำอะไรไม่ได้เลยก็
อืม
ต้องถามคุณพ่ออะไรเงี้ยส่วนคุณพ่อเขาก็ อืมเหมือนพอคุณแม่เขาย้ายที่ตอนแรกเขาอยู่ที่หนึ่งปรากฏไอ้ที่ที่คุณพ่อบอกอะแกไม่อยู่แล้ว แกไปอยู่พัทยาเลยเพราะตอนแรกคุณพ่อบอกว่าอยู่พันนกบอกเฮ้ยพันนกก็ใกล้ก็ไม่ได้ไกลก็เออปรากฏไม่ใช่
อืม
แม่แกอยู่พัทยานู่นเลยยิ่งเราก็เลยว่าโอเคแสดงว่าข้อมูลของคุณพ่อเองก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเหมือนกัน
จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นหน้า
ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาจริง
ยังยังค่ะยังไม่ได้เห็นหน้าเลยได้ยินแต่เสียง
ๆอืม จริงๆแพทจะตั้งใจไหมไปหาเลยดีกว่า
ก็แม่ไม่ได้บอกที่อยู่ค่ะ
เอออยู่อ๋ออยู่แต่อยู่แค่กว้างๆแค่พัทยา
แม่ไม่ได้บอก ใช่แม่ก็บอกว่าแม่อยู่พัทยาอยู่คอนโดที่พัทยาอะไรเงี้ยแกไม่ได้บอกพิกัดมาว่าแบบตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็ไม่อยากละลาบละล้วงเผื่อแกไม่สะดวกอะไรเงี้ย
อืม อืม ไหนอะไรยังไงเออ อืม เหตุผลหลักๆที่แม่บอกไหมว่าเออยังยังไม่สะดวกเจอตอนนี้เป็นเพราะอะไรเรื่องนอกจากไกลแล้วที่อยู่อยู่โน่นแล้ว
อาจจะ แพทก็ไม่ได้ถามลึกอะค่ะคือแม่ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรก็คือ
เออ ก็ไม่สะดวก
อยากเจอเมื่อไหร่แม่ติดต่อแพทได้ตลอดคือแพทสาธารณะอยู่แล้วแพทก็บอกแม่ว่าแพทอยู่ที่เดิม
เออ เออ อืม
ที่เดิมตลอดสามสิบกว่าปีสี่สิบปีอะเพราะฉะนั้นมันไม่ยากเลยถ้าแม่อยากเจอหรือพร้อมเมื่อไหร่ก็มาได้ตลอด
เออ อืม
เพราะแพทไม่ได้ย้ายไปไหนคือตั้งแต่โตจนถึงตอนเนี้ยตั้งแต่เด็กจนโตก็อยู่ที่เดิม
อืม
นอยนอยแม่ไหม
ไม่เลยคุณแม่น่ารักแล้วก็ คุณแม่ปีนี้ ก็ห้าสิบแล้วอะค่ะใช่แกก็ห้าสิบแล้วแกก็แบบ แบบไม่ค่อยอะไรกับชีวิตเท่าไหร่อยู่แบบ slow life แล้วอะค่ะ
อืม
พี่แมนครับอย่างก่อนหน้านี้ก็ซื้อรถให้เป็นของรางวัลตัวเอง
เงินเออ
ไม่ใช่เลยคือ
เออ
เอารถเขามาลองเฉยๆ คือเขาว่าจะขายอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเรารู้จักกัน เขาก็เลยแบบว่า เอออยากอยากลองไหมเดี๋ยวเอามาให้ลอง เราก็เลยเออเอาไปลอง แต่ว่า
อืม
ยังไม่ได้ซื้อนะคะ
อืม
แล้วพอถึงเวลาจริงๆแล้วอะ ไม่ได้นะ คือทุกวันเนี้ยรถที่ใช้อยู่ บี เอ็ม เนี่ย ก็ไม่พอใส่ของลูกและแม่เลย
เออ
ก็เลยคิดว่าอืมสองประตูหรืออะไรเนี่ยต้องพักก่อน
อันนี้คือเป็น
อืม
ต้องใหญ่ขึ้น
เหมือนรถสปอร์ตใช่ไหมพี่แมน
ใช่ค่ะ มันเป็นแบบสปอร์ตมินิสองประตูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็แบบอืมไม่ได้ คือไม่ได้ คือทุกวันนี้เนี่ย แค่ขับสี่ประตูปกติซีรีส์สามยังไม่พอเลย
อืม เออ
มีคนเข้าใจผิดเข้ามาถามเยอะไหมครับว่าโอ๊ยจะซื้อรถเหรออะไรเงี้ย
เออซื้อรถ
มีค่ะ มีล่าสุดไปดูรถ คือตั้งใจจะไปดูขยับไซส์ทุกแล้วก็มีคนเข้ามาทักว่า
เออ
โอ้ยคุณแพทเพิ่งจะซื้อไปเองจะซื้ออีกแล้วเหรอ บอกอ่ายังไม่ได้ซื้อค่ะ
เออ
ยังไม่ได้ซื้ออันนั้นอ่ะเขาเอามาให้ลองเฉยๆค่ะ
เออนี่
ยังค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดซื้อต่อไปเลงเรื่องเป็นรถครอบครัวแล้ว
ต้องใหญ่ต้องสามารถบรรทุกแม่ได้ป้าป้าต่างๆได้ตอนนี้ป้าป้าก็บ่นเหลือเกินว่าของลูกคุณมันเยอะมากจนเขานั่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ได้อ่า เออ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่เอาเจน้ำมาให้นะ
พี่พี่แพทเดี๋ยว walk pop นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ไม่มีมีแต่เบอร์โทรศัพท์
พี่แก้วจ๋า
ขออนุญาตถ่ายรูปให้ก่อน
ไม่เอา
มาแพทจ๋าหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งสอง
แพทขอบตรงกลางด้วยจ้า แพทตรงกลางด้วยค่ะ ตรงนี้นะ แพทตรงนี้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ